แค่คุงเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
เออนั่นอะไรนะ
พลังวิญญาณศัตรูมีประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้าไม่รีบจัดการมันต้องหนีไปแน่ ถึงไม่ต้องบอกก็รู้แล้วล่ะ ให้ตายสิทำให้ยุ่งยากไปได้ ไปเกิดใหม่เหอะ ใดๆล้วนอนิจจังขจัดวิญญาณร้ายฮ่า
あの空へ君と走り出そう。願い事全部叶えてあげる。
Nyankoi รักน้องต้องมีเหมียว
あれやこれやと押し寄せて、いつの間にか日常グッバイ。あの手この手猫手助け、ぐるぐる回るトライアングル。うかうかしてられない、急がなきゃいけないって君への想いもそうなんだか空回りでついてないことも大きなチャンスになるかもしれない。君の笑顔が見れたならきっとにゃんとかなるって前を向けるよ。まさににゃんだろう、いつかこの手届きますように。願い事全部叶えてみせるよ。
เหมียวตัวที่สิบเรื่องราวในคืนหนึ่ง
เอาละและแล้วเทอมที่สองก็มาถึงจุดสุดท้าย คะแนนสอบปลายภาคก็ได้คืนมาแล้ว เขายังชั่วรอดตายไปเฉียดฉิว
ฉันก็ด้วย
ฉันก็ด้วย
แน่นอนว่าฉันก็ด้วย
ดีจังเลยนะทุกคน แบบนี้ก็ผ่านไปอีกปีโดยไม่ต้องกังวลแล้ว
เย้
คานะจัง
เป็นไรไปสุมิโยชิ
ตก
หา
สอบตก
สะอึก
นี่ก็บอกว่าสอบตกยังไงเล่า อย่ามาหาว่าฉันโง่นะพวกแกน่ะคุยเล่นกันสบายใจเฉิบใช่นะ บ้าจริงเจียวนี่ไม่น่าเลยเราไม่น่าเลย ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นคงมีสมาธิอ่านหนังสือแน่ๆโคบ้ากามรับผิดชอบด้วย
ทำไมต้องเป็นฉันเนี่ย
รับผิดชอบเดี๋ยวนี้
ครับ
สองคนนั่นน่ะมีอะไรกันเหรอ
ไม่รู้สิ ก็เห็นเป็นแบบนี้ทุกทีนี่นะ
ว่าแต่ว่าตอบได้เฉมเบอะมาก แปลว่าสารอาหารไม่ได้ไปเลี้ยงสมองเลยสิมันคงไปรวมกันที่หน้าอกหมด
นี่อย่านะอย่าไปดูตามใจชอบ
ต้องสอบซ่อมไหม
ทำรายงานน่ะ เกี่ยวกับประวัติท้องถิ่นยี่สิบหน้า
อืมคุณก็ต้องหาข้อมูลหน่อยแล้วนะ
นี่ สองสาวฝาแฝดนั่นเป็นลูกสาววัดแมวเหมียวใช่ไหม เราไปถามดูซิจุนเป
ฮะแต่ว่า
ฮารุฮิโกะกูชอบ
ก็ดีสิทุกคนช่วยกันทำรายงานเถอะนะ
เออเออเออ
คุณคริชิมะโดนอะไรมานาแผลนั่นน่ะ
นี่ลองไปถามดูสิ
เออแต่ว่า
เป็นคนที่ดูแล้วเข้าไปคุยด้วยยากจังเลยนะคนคนนั้นน่ะ
ฮะ อะไรกันน่ะยายนั่นปกติจะ
รุ่นพี่นี่ค่ะ
ยาย
กับข้าววันนี้เป็นสาหร่ายต้มสูตรราชวงศ์ปโตเลไมออสโบราณนะคะ
เอองั้นเหรอ
ห้ามให้อาหารสัตว์นะโคโตเนะจัง
มีอะไรเหรอพลาสเตอร์ที่หน้านั่นน่ะ
อ๋อเออช่างฉันเถอะนะ
หรอ
แล้วมีอะไรเหรอ
อ๋อคือว่าจริงๆฉันมีเรื่องอยากขอร้องย่า
อ๋ออย่าเป็นทองแผ่นเดียวกันเหรอคะไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาดเลย
ไม่ได้พูดสักหน่อย
ต้องได้อยู่แล้วล่ะค่ะไอ้คนหน้าไม่อาย
บอกว่าไม่ใช่ไง
ในยุคคาเอ็นสมัยเอโดะได้ล่วงไปกว่าครึ่งแล้ว ด้วยคำสั่งของเพื่อนของน้องของเพื่อนของโชกุนอิเอมิสึจูทาโร่จึงทำตามคำสั่งชิน
ปลาไม้นี่คาดว่ามาจากยุคอสุจิโมโมยามะเป็นของหายากทีเดียวขอลองหน่อยสิโอ้
ช่วยได้เยอะเลย thank you
แหม ถ้าคราวหน้าจะพาเพื่อนมาด้วยต้องบอกกันก่อนนะคะคุณ ท่าทางแบบพัญญานั่นนะพอสักทีเหอะหมดธุระแล้วก็กลับกลับกันได้แล้ว
อืม
อ๋อลูกพี่วันนี้มีอะไรเหรอ
ขอบใจมากสำหรับของฝากจากเกียวโตนะหัวไวเหมือนกันนะเนี่ยถึงหน้าไม่ให้ก็เหอะ
เฮ้ยเจ้านายเป็นยังไงแม้ก็อย่างนั้นเลยนะ
หา
นี่ทำไมยายนั่นถึงอารมณ์บูดตลอดเลยล่ะฮะ
ขอร้องโคโตเนะจัง
ที่โรงเรียนก็ดูเหมือนจะไม่มีเพื่อนด้วย
เออคุณหนูอาคาริน่ะนะ
ยา
มันช่วยไม่ได้นี่นา
อ๋อ อ๋อ
คุณหนูน่ะ มีสัมผัสวิญญาณแข็งแกร่งมาแต่เด็ก
และเพราะแบบนั้นเลยทำตัวเหินห่างจากเด็กอื่นๆอยู่เสมอ
มาเลยมาเลยอ๊บชะมาสิมามา เอ้ยอ้าว ไม่เล่นกับเราอ่ะ
อืม แล้วคนพี่เราเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ คุณหนูโคโตเน่น่ะ
คิคิริชิบะนี่มัน
Happy Birthday ค่ะที่รัก ใส่ผมของอาจารย์หัวหน้าสาขาไว้แล้ว การส่งเสริมให้สามีมีการงานก้าวหน้าเป็นหน้าที่ของภรรยาค่ะ
เวรกรรมตามทันแท้
แหม คุณหนูชอบทำตามใจตัวเองมานานแล้ว แต่ว่าที่คลึกครื้นได้แบบนี้พวกเราเองก็ดีใจเหมือนกันนะ
รบกวนช่วยทำดีกับเจ้านายเราด้วยนะ ตั้งแต่ที่พ่อแม่หย่ากันก็คงจะเหงา
ๆงั้นเหรอ
ถึงนายมันจะไม่เอาถ่าน
เจ้าเอ๋ย
แต่เวลาที่เกิดเรื่องถ้าขาดนายไปก็แย่เหมือนกัน
ฉันไม่ใช่เบ๊ใครนะเดี๋ยวเหอะ
เล่าเข้าปากก็จบแล้วครับ เงียบๆไว้นะ
อะไรกัน มีเทคนิคจีบสาวแบบนั้นด้วย
เอาเป็นว่าลองมาใช้ดูแล้วกันเคจัง
คู่นั้นคุยอะไรกันอยู่นะ
นี้ไม่ต้องให้หลับ
ไม่รู้สิ เรื่องจะลงแข่งกีฬาสีละมั้ง
เคยเดะจากนี้ไปไหนต่อเหรอ
ดูสิ
อ๋อ นี่พวกเธอ มีที่จะแนะนำบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
ถ้าทางพวกเธอรู้ละเอียดนี่นา รายงานเรื่องประวัติท้องถิ่นน่ะ แบบว่า
สถานที่ขึ้นชื่อในเมืองน่ะ
เฮ้ เดี๋ยวสิ ทำไมพวกเราต้องทำด้วยอ่ะนานาทุกคนคะตามมาทางนี้เลยค่ะ <laughs> โคโตเนะจัง
น่าน่าอย่าพูดแบบนั้นเลย
เอ่อทุกท่านคะที่นี่คือศาลเจ้าโทคิวะค่ะ
แบบนี้นี่เอง
ยังไงก็ตามที่นี่เป็นจุดขึ้นชื่อเวลามาไหว้พระตอนกลางคืนค่ะ บันไดหินที่มีร้อยแปดขั้นตอนกลางวันจะกลายเป็นร้อยเก้าขั้นตอนกลางคืนค่ะ
นี่เราไปเดี๋ยวสิ
ลำดับต่อไปคือที่นี่เจ็ดประหลาดแห่งที่สองสวนเด็กร้องไห้ยามราตรีค่ะ
แบบนี้นี่เอง
เออ ฉันว่ามัน
เจ็ดประหลาดแห่งที่สามคฤหาสน์แมวหลอนค่ะ
งี้เองเหรอ
นั่นเสียงอะไรนะ
สี่ตึกแถวห้องร้าง
อืม
ห้าสะพานอัปมงคลหกคาราโอเกะหลอกไถตัง
ออกทะเลแล้วครับ แถมรู้สึกเหมือนมันจะดูสดใสขึ้นเรื่อยๆด้วย
และสุดท้ายต้องนี่เลย เอ๊ะกลัวของหวานจริงๆกลัวของหวานจริงๆ ของขึ้นชื่อของเมืองเราขนมญี่ปุ่นไงล่ะคะ
โถ่เป็นดาวตลกหรือไงเธอน่ะ
แหมขอบใจมากเลยนะ แบบนี้คงเขียนรายงานได้ดีแน่ๆเลยล่ะ
ยินดีที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ได้ซ้ำชั้นอย่างแง่
ว้าว น่ารักจัง ดูสิ ดูสิคะน่าจัง ดูสินี่ไง เหมือนจะเหมาะกับ twintail ด้วยนะ
มีรถสิ้นปีเหรอ ไม่สนเท่าไหร่แฮะ เอ๊ะแต่เจ้านี่มัน
ใช่ไหมล่ะ
ต้องซื้อสักอันแล้วสิ
ฉันก็ซื้อด้วย
งั้นฉันจะซื้อด้วย ไอ้นี่น่ะ ให้แผนกแฟนซีของบริษัทเอาไปพัฒนาสินค้าน่ะ พูดจริง ๆ นะ
สาวน้อยนี่ดา
มีสาวน้อยอยู่ด้วยล่ะ
นี่ไม่ใช่นะ คือฉันน่ะ
น่ารักจัง
งั้นพวกนี้ฉันจ่ายให้เองนะ เพราะวันนี้กวนทุกคนมาเยอะแล้ว ซื้อให้พวกเธอด้วยนะ
อ๋อคือว่าฉันน่ะ
ก็ดีแล้วนี่
ฮะ
เจ้าตัวเขาออกปากแล้วนี่เป็นการแสดงน้ำใจของยายนั่นนั่นนะ
อ๋อ
ลองซื่อสัตย์กับตัวเองดูบ้างสิ
อุ๊ย ว่าแต่อาคาริจังโดนอะไรมาถึงปิดพลาสเตอร์เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อจริงด้วย มีเจ้านี้ด้วยนี่นะ
หา
ฮ่าน่าตลกดีจัง
แย่ละ ดูซะสิหน้าฉันไม่มีอะไรสักหน่อยเนาะ
วัยรุ่นคือการท้าทาย เที่ยวคาบาเร่ก็ต้องกู้เงิน
เจ็ดประหลาดแห่งเมืองโทคิวะลำดับเจ็ดของแท้ แมวกวักยักษ์แห่งซันโรส ผู้ที่เห็นหน้าตาแปลกๆของแมวกวักนี้ทุกคนจะอดใจไม่ได้ที่จะเล่นอะไรแผลง
น่าตลกจัง
ๆคนที่ชอบมือบอลมาเขียนแมวกวักนี้เล่น จะต้องคำสาป
เจ๋ย
ว่าแต่ไม่ไหวเลยนะเนี่ย ลืมเขียนหนวดให้มันซะได้อะ
ตอนเด็กๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ วาดเล่นทดสอบกลืนไง
มันไม่มีทางมีอยู่แล้วเลยเนอะคำสาปอะไรนั่นนะ
นะโมตัสสะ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 
มีอะไรเหรอใครเด็ก
เอ้ยมิซุโนะนี่
ผิดคาดแฮะ
น่ารักจัง
โอ้ เด็กดีนะ เด็กดี
บ้าจังเลยนะคะไอเดะเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ
ฮะไม่ได้นะ
เมียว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 แค่นี้ก็เรียบ
นี่
อุ้ย
โคโตเนะจัง รับทราบ
เอ๋
บ้าจังเลยทำอะไรของเธอเนี่ย เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่เห็นจะต้องโกรธอะไรขนาดนั้นเลยนี่นา เช็ดออกก็ได้ แค่เช็ดออกก็พอแล้วใช่ไหม
อย่ามาแตะต้องนะ
อ๋อ
แมวเหมียว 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 เจ้าแมวกวักเอ๋ย โชคลาภเข้ามา
มันอะไรกันล่ะเนี่ย
เคหะ
ไม่รู้สิ
ปลอดภัย
ฮะ
โอ้สาวน้อยจากวัดโชฟุคุนี่ ต้องรบกวนทุกทีเลยนะ
ทุกทีเหรอ
อ่า จริง ๆ ฉันก็ไม่ได้ถืออะไรนักหรอก แต่ว่าดูสิหน้ามันเหมือนจะพูดว่าช่วยแกล้งผมทีเถอะครับเลยนะ
อ๋อ งั้นเหรอครับ
แต่เมื่อเด็กคู่นี้จะไม่ยอมปล่อยเลยตามเลย ต้องขอบใจจริง ๆ นะ
ไม่เป็นไรค่ะ บ้าจังเลย มีแต่ตัวปัญหาทั้งนั้นเลย พวกมือบอลเนี่ยก็ไม่เคยหมดไปเลย ฮะ
เชอะจะซีเรียสไปถึงไหนกันนะ ไปกันเถอะ
เออนี่นี่นี่คานาโกะ
อ๋อ
โทษทีพวกเราขอตัวก่อนนะ
<laughs> วันนี้ขอบใจมากนะ
ฮะ ไปกันเถอะโคโตเนะจัง
โอ้ เอ่อฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืม มันอะไรกันแน่ เรื่องในวันนี้นะ
พวกเราได้ใช้วิชาปัดรังควานขั้นพื้นฐานได้ ไม่โดนสาปหรอก
ปัดรังควานเหรอ จะว่าไปก่อนหน้านี้ หรือว่าจะ
ต้องขัดสีชวีวัน
นี่ ช่วงนี้วิชาปัดรังควานมันฮิตในหมู่เด็กวัยรุ่นเหรอฮะ
ฉันไม่รู้หรอกเรื่องพันนั้นนะ
อืม
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยังจะมีเรื่องแบบนั้นอีกเหรอ ตามมาเขือเผาเอ้ย
ว่าใครมาเขือเผาฮะ ที่ฉันยังคุยกับแกที่เป็นแมวได้เลยดิ
แมว
อย่ามาแกล้งร้องสิไฟ
อย่าสนเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย คิดแค่เรื่องจะแก้คำสาปก็พอแล้ว ตามมาเขือเผาเอ้ย
เจะเอ๋ย ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วละมั้ง
จุนเป๊
เฮ้ยใจหายแวบเลย
ดึกแบบนี้แล้วจะย่องไปไหนเหรอคะ เดทเหรอ
เปล่าสักหน่อย
น่าเสียดายจังเลย ร้านขายหนังที่หน้าสถานีน่ะเขาไปขายหนังอย่างว่าให้เด็กด้วยสินะ
ร้านสะดวกซื้อต่างหากไปร้านสะดวกซื้อ
การนอนไม่พอเป็นศัตรูของผิวสวยอ๋อ นอนดีกว่า
ดีไหมลูกนะ
คนตัวเน่จัง ไปกันได้แล้ว อ๋อ คามอนพุ่งผ่านฟากฟ้า ดาวฝาแฝดสีแสงฉานมอบพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ให้ที อ้า
ขออธิบายนะครับ ไม่ทราบว่าเพราะอะไร แต่คุณหนูโคโตเน่สามารถใช้พลังวิเศษแปลงร่างเป็นสาวน้อยป่ารังควานแสนน่ารัก และทำนู่นทำนี่ได้อีกด้วยลั่นสุด
เคชิมะฟอบอสคาโตเนลจะพุ่งสอนรักไปปักอกเธอ ปิ๊งปิ๊ง ดูเหมือนจะยังทันอยู่นะ แต่ว่าใกล้แล้ว
นี่พวกเธอน่ะ
อ๋อ รุ่นพี่โคสกะ
ชุดนั่นน่ะ
อ๋อ
คือฉันคาใจเรื่องเมื่อกลางวันน่ะนะ
มาแล้ว พลังวิญญาณสองหมื่นหกแกร่งกว่าเมื่อคืนอีกอ๋อ หลบเร็วเข้า
หา เจอ เหมียวเหรอ
เฮ้ย
เออ เรื่องจริงเหรอเนี่ย ใช่แล้วนี่คือความฝันมันต้องเป็นความฝันแน่แน่ ฮะฮะ ยา ยาจะตัว เออ
เอ้ย เอ้ย
มา ไม่เป็นไรนะบาดเจ็บไหม ฮะ
เชอะจะจับไปถึงเมื่อไหร่ยะแน่
ยาย โอ้ย
เอ้ยขอตัวนี้จังข้างหลังอ๋อ
ยา ใช่จริงๆด้วย ถ้าทำได้อย่าให้นี่เป็นแค่ความฝันจริงๆเจ้านั่นมัน
วิญญาณร้อยปีค่ะสิ่งของที่มีอายุมากๆจะมีวิญญาณมาสถิตบางครั้งก็กลายร่างเป็นวิญญาณร้าย
เหมียวอะไรกันเนี่ย
เพราะเครียดแค้นที่ถูกเขียนเล่นจนออกมาอาละวาดแบบนี้ทั้งสองคนรีบหลบไปก่อน ไอ้ โย่
สุดยอด
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยจังเลยอากาลิจังอันนี้จ้าอืม thank you
หา
การที่อากาลิจังมีพลังวิญญาณสูงส่งทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานมากจำเป็นต้องเติมพลังแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น วิชาพละเลยอ่อนมาก
<laughs>
เอ๊ะอ๋ออ๋อ
มาให้กินป๊อกกิ้งหรอก
อ๋อ แย่แล้วสิ พลังมัน
ฉันไปเอง
เย่เย่ เย่
เยอะเออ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  เยอะเออเยอะ
อ๋อ โอ๊ย พลังเราพลังเราโอ๊ย
เออเออขอโทษทีนะ
เฮ้ย
ช่วยลุกขึ้นหน่อยนะเออเออ
ไม่ได้หรอกค่ะ
เออ เออเออเออ
นี่ปักกิ้ง
เอ
วันนี้โคโตเน่เป็นสูตรอเล็กซานเดรียโบราณค่ะลองชิมดูได้เลยนะ เออเออ นี่ค่ะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ดีจังเลยนะคะ
ไม่ดีเลยอย่า ล่วง เออเออ เออพอสักที ฮะ เออเออ เออ อืม เฮ้ย
เย้ เย้
เยอะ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  เออเออ นี่
เออ
นี่ มาป๊อกกิ้งไป
โอ้ยใครจะไปทำกันเล่า
เร็วเข้าสิ รีบๆกินเร็วเข้า
ไม่ให้กินได้หรอก
โอ้โอ้เยอะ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 
ก็ช่วยไม่ได้สินะ
อืม
เออเอ้ย
อ่า
หวานจัง
เออเออเออ
เอ้ย ฮะเอ้ย
แย่แล้ว
พลังของฉันมันลุกพลั่นขึ้นมาแล้ว ใดๆล้นอนิจจังขจัดวิญญาณร้ายยักษ์ ขจัดสิ้น
เฮ้ยรอดไปที
วันนี้น่าถือว่าหายกันไปแล้วกันนะอ่ะโอ้ย
เป็นไรไหม
อย่ามาจับนะ
แหมแต่ว่าวิชาปัดรังควานเนี่ยมีอยู่จริงๆสินะ
อ๋อ คือรุ่นพี่คะอย่าเอาไปบอกใครนะ
พวกเธอนี่ก็สุดยอดไปเลยนะแต่ปลอดภัยดีก็ดีแล้วละอืม
คนทั่วไปนะต้องสติแตกไปแล้วแปลกคนจริงๆเลย
อ๋อจริงสิ
อ๋อ อ๋อนั่นมัน
เออ เขาฝากไว้เมื่อกลางวันน่ะ
อ๋อ
สมิโยชิยัดเยียดฉันมาน่ะบอกว่าให้เอามาให้พวกเธอให้ได้ ไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกยายนั่นน่ะ เขาเป็นแบบนั้นตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ขอโทษนะ ขอโทษ
อ๋อ
ขอบใจนะ
เอ๊ะ
ที่เธอช่วยสมิโยชินะ
ก็เออก็ไม่ได้ตั้งใจจะช่วยหรอก
เอาดิเติมพลังสักหน่อยสิ
ฮะ
แต่กินมากไปจะอ้วนเอานะ
ไอ้คนโรคจิตเอ้ยนี่
ยาอีกแล้วล่ะ
ไปกันเถอะโคตาเนะจังปล่อยคนไร้ความละเอียดอ่อนไว้ที่นี่แหละ ไปก่อนนะคะ
อะไรอีกเนี่ยจู่ๆก็ตบซะ
จุนเปคุ
เออเอ๊ะ คุณคุณโมจิสกิเออเห็นเมื่อกี้ด้วยเหรอครับ
คือว่าฉันนะ
นี่อย่าบอกนะว่า หลงทางอีกแล้วสินะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
โคซากะคุงแก้มไปโดนอะไรมาเหรอ
เออตกบันไดมานิดหน่อยนะไม่ต้องห่วงไปหรอก
นี่เงาเนอะนี่เลี้ยงอะไรฉันหน่อยสิจุนเป
เรื่องอะไรอีกล่ะ
เออ
อืม
คุณคิริจิมะ กิฟติดผมอันนั้นน่ะ
หรือว่าจะซื้อมาจากร้านที่ลดราคาอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ อืม
เหมาะมากเลย
ที่ร้านน่ามีของน่ารักกว่าที่คิดอีกเนอะไม่คิดว่าซันโรสจะมี
นั่นน่ะสิ
โอ้คุณคิริชิมะยิ้มแล้วล่ะ
เออนี่ขอฉันนั่งตรงนี้ได้มา
เออจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่อืม
ปากแข็งจริงๆเลยนะอย่างนั่นน่ะ
เธอเองก็ด้วยละ
ว่าไงนะ
<laughs>
อืมแปลกๆฮะจู่ๆก็รู้สึกหนาววาบ
เอ้ยไอ้นี่มัน
โอ้แย่แล้ว
夏の風きらめく街に逃げ水追いかけるあなたの姿、深呼吸して追いかけるけど小さく消えてゆく背中にそっとつぶやいた。眠れない夜に目を閉じて思い描く未来には二人の笑顔それ以外もう見えない。こんなに切ない気持ち気づいてくれなくても心にそっと願うだけ。明日になれば叶うはず。すれ違った瞬間に笑いかけてくれたね。それだけで胸が熱い。幸せだから幸せだからストロベリー。
แก๊กซ่าท้าเหมียว
พี่สาวผู้ขยันขันแข็ง
คือว่า
วันนี้พี่สาวก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง
เขตสาม
อย่างขยันขันแข็งอย่างขยันขันแข็งอยู่ที่ไหนสักแห่งในประเทศญี่ปุ่น
หนึ่งใบสองใบสามใบหนาวจังแล้วที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
พ่อครับคือผม
ยังไงก็ตามในเทศกาลหิมะปี สองพันสอง มีการแกะสลักรูปปั้นแมวขึ้นจากหิมะด้วยนะและในตอนต่อไปของรักน้องต้องมีเหมียวนั้น
นี่จุนเปนายทำงานพิเศษด้วยเหรอ
ซูเออซูมิโยชิก็เออมีเรื่องนิดหน่อยนะ
ถ้าเป็นของขวัญคริสต์มาสให้มาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจอย่ารับใช้ฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าสักหน่อยไอ้เขาพูดเหมือนเด็กๆนั่นน่ะพอสักทีเถอะหน้า
อะไรของนายอีกเนี่ย ตอนต่อไปของ Nyankoi เหมียวตัวที่สิบเอ็ด Friends
ค่ะนะจังขอบใจสำหรับเค้กนะอร่อยมากเลย
ขอโทษนะไคเดะจริงๆแล้วฉันน่ะชอบหมอนั่นมันจริงๆอ่ะ